ก็เราทำวัดสวดมนต์กันเสร็จก็ ปกติมีการปรารภธรรมให้กันฟัง ทั้งนี้เพื่อที่เราจะได้ศึกษา เพิ่มเติม ชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้ไป ว่าเราได้ใช้สติ สัมปชัญญะได้ประกอบกับการใช้ชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน เพราะนั่นเป็น <coughs> เป้าหมายของคนอยู่วัด ว่าจะเป็นนักบวชหรือไม่บวชก็ตามแต่ต้องมีสติ สัมปชัญญะที่ รวดเร็วรอบคอบตื่นตัว ระวังตัวอยู่เสมอ อันนี้เพื่อที่จะให้เรามี การใช้การเคลื่อนไหวอย่างมีคุณค่า เพราะการเคลื่อนไหวอย่างไร้คุณค่าคือการเคลื่อนไหวแบบไร้สติสัมปชัญญะ ไร้การตรวจสอบเป็นความเคยชิน เป็นความที่เรายังไม่จริงจัง นะเรา ก็เลยมีคุณภาพชีวิต ทั้งกายทั้งใจยังไม่เข้มแข็งนะ ดังนั้นจึงจะจะให้เราได้ ตรวจสอบตัวเองเป็นประจำในการใช้ชีวิต ไม่ ให้ เพลินหรือหลงไปกับเวทนาต่างๆเวทนาสุขบ้างเวทนาทุกข์บ้าง ที่มันเข้ามา ตลอดเวลา <coughs> เวทนาทางกายที่ไปไปทาง หนักหน่วงถ่วงทับ กดทับ แล้วก็บีบคั้นเนี่ยนำไปสู่ เวทนาทางจิตเรียกว่าเป็นทุกขเวทนา เวทนาทางกายที่เป็นไปด้วยความสบายความเพลิดเพลินก็นำไปสู่สุขเวทนา เวทนาที่ยังไม่แน่ยังไม่ชัดก็เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา ซึ่งทำให้ เราจะต้องหันกลับมาสำรวจตรวจสอบ อยู่เสมอ ชื่อว่าเราเป็นผู้มีการศึกษา เพื่อ ให้เกิด ความเข้าใจชีวิตนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่อง ง่ายๆไม่หนัก แต่ว่าต้องการการใส่ใจนะ ต้องการใส่ใจในสิ่งที่เรากำลังแสดงออกทางกายวาจาใจ ใส่ใจเข้าไปด้วยคือใส่สติ ใส่สมาธิใส่ปัญญาลงไปด้วย ในขณะที่เราไม่ได้ใส่สติสมาธิปัญญาลงไปด้วยการเคลื่อนไหวของเราก็เป็นการเคลื่อนไหวฟรีๆเปล่าๆไม่มีคุณค่าไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้คุณค่าเพิ่มขึ้นมาในการเคลื่อนไหวนั้น ชีวิตของเราก็ไม่หนักแน่นไม่มีไม่มีน้ำหนัก ถ้าเป็นของก็เป็นทองก็ไม่มีน้ำหนัก เป็น สิ่งที่เราเราวัดกันด้วยน้ำหนักถ้าเราไม่ใส่ใจลงไปใน กายวาจาใจกายวาจาใจก็จะไม่มีน้ำหนัก เมื่อไม่มีน้ำหนักขายก็ไม่ได้ราคาก็เป็นพืช ทีนี้กายวาจาใจของเราก็ไม่ ถ้าไม่มีใจ ไม่มีสติปัญญาลงไป ก็เรียกว่ากายวาจาใจก็ ไม่มีค่าเหมือนกัน งั้นถ้าเราจะเพิ่มคุณค่ากับชีวิตต้องเพิ่มน้ำหนักของสติสัมปชัญญะและปัญญา ลงไปส่วนแต่ใครจะเพิ่มได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับ ความสามารถความศรัทธาและความเพียร ไม่ว่าเราจะ ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่ว่ามันเป็นสัจธรรม เหมือนเราไปซื้อทองเนี่ย เราก็ต้องจ่ายเงินตามน้ำหนัก ถ้าเราอยากจะได้น้ำหนัก มากแต่เราจ่ายเงินน้อยก็ไม่ได้ เหมือนกันเราอยากจะให้มี กายวาจาใจให้มีคุณค่ามาก แต่เราใส่ ไม่มีความเพียรเราไม่ใส่ใจมันก็เป็นไปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็จึงอยากจะให้ เราทั้งหลายได้ เห็นคุณค่าของชีวิตด้วยการใส่ใจลงไปในการกระทำ ทั้งสามวาระ กายกระทำทางกายวาระหนึ่งกายทางวาจาวาระหนึ่ง ใส่ใจลงไปในทางใจอีกวาระหนึ่ง คำว่าใส่ใจลงไปทางใจนี่น่าสงสัยว่าใส่อย่างไร มาไปเห็นเขา ทำบ่อกุ้งบ่อปลา แล้วเขาเปิดไอ้เครื่อง ปั่นอากาศตลอดเวลา มาก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาปั่นมันทำไม เสียไฟทั้งวันทั้งคืน เขาบอกว่าต้องการเพิ่มอากาศเข้าไปในน้ำเพราะในอากาศมันก็มี ในน้ำก็ต้องการอากาศด้วยเลย ก็มานึกถึงว่าอ๋อในน้ำก็ต้องการมีออกซิเจนมีการใส่ใจ หัวใจของน้ำก็คืออากาศหัวใจของลมคืออากาศหัวใจของไฟก็คืออากาศ เรียกว่าอากาศธาตุเพราะนั้น วายโยธาตุกับอากาศธาตุจึงไม่เหมือนกัน วันนี้อู้อากาศไม่ดีทั้งๆที่เรามี ลมหายใจแต่บอกว่าอากาศไม่ดี เพราะนั้น ธาตุลมกับอากาศธาตุเป็นคนละอย่าง วันไหนที่เรา อากาศดีก็รู้สึกสดชื่น อากาศไม่ดีก็รู้สึก ไม่สดชื่น ทั้งๆที่เราก็มีลมให้หายใจอยู่ แต่ว่าไม่มีอากาศหายใจ เราก็ไปตากอากาศ เพราะนั้นในกายวาจาใจของเรา นอกจากจะมี การเคลื่อนไหวแล้วก็จะต้องมีอากาศ มีช่องว่างให้หายใจ ก็มีสติสัมปชัญญะเนี่ยเสมือนอากาศ คุณภาพของอากาศ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็เห็นคุณค่าของสติสัมปชัญญะ เหมือนกับเจ้าของบ่อปลาบ่อกุ้งเห็นคุณค่าของอากาศในน้ำ ถ้าอากาศในน้ำดีไหลเวียนดีจะทำให้กุ้งหอยปูปลาเนี่ยมี โรคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีความ เข้มแข็ง เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะดีเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยเป็น โรคภัยไข้เจ็บทางด้านจิตใจและร่างกาย มีร่างกายและจิตใจเข้มแข็งอันเดียวกัน เราแสวงหาออกซิเจนไปเนี่ยก็อยากจะได้ออกซิเจน ขายออกซิเจน ขายเครื่องปรับอากาศ ขายโอโซน สิ่งเหล่านี้ทำให้เรา ต้องตระหนักว่าในด้านจิตใจของเราเหมือนกัน <coughs> ด้านนามธรรม <coughs> มันก็ต้องการโอโซน ต้องการอากาศบรรยากาศที่ปลอดโปร่ง นะ นั้นเราจะทำอย่างไรที่จะเพิ่ม อากาศให้กับ จิตใจของเรา นอกจากเราเพิ่มโอโซนให้กับลมหายใจ เราต้องเพิ่ม นะสติสัมยะ บรรยากาศที่ดีให้กับจิตใจด้วยนะ ชีวิตของเราก็จะสดชื่นเข้มแข็งกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา ทำงานไม่มีหยุด มันเข้มแข็ง นะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีบรรยากาศในจิตใจที่ดีเนี่ยทำอะไรเล็กน้อยเราก็อ่อนเพลียและเหี่ยใจขี้เกียจที่ค้านขึ้นมาทันทีเพราะไม่มีกำลังใจ เพราะไม่มี สติสัมยะใน ลงไปในใจมีแต่ความคิดมีแต่อารมณ์ เราจะมีความสุขได้อย่างไร วันนี้มีความสุขไม่ได้วันพรุ่งนี้ก็มีความสุขไม่ได้ ก็อย่าหวังในวันความสุขในวันข้างหน้า ใช่ไหม ถ้าเราอยากหวังความสุขในวันข้างหน้าต้องทำทำวันนี้ให้มีความสุข แต่ความสุขในในพุทธศาสนาไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความไม่ทำอะไร แต่มันทำงานอย่างมีความสุข นี่ก็เลยคือ ความสุขในพุทธศาสนา ทำงานมีความสุข ถ้าจะสุขจากความขี้เกียจมันไม่ยาก นะหมาแมวมันนอนสุขทั้งวันได้นะแต่มันสุขไม่มีคุณค่าอะไรสุขของสัมพสัตว์ไม่ใช่สุขของมนุษย์ผู้มีชีวิต อันอุดมผู้มีชีวิตสูงสุด ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แต่นั้นความสุขของเราต้องต่างจากสัตว์ ไม่ใช่ความสุขในกามในกินใน สนุกสนาน แต่เป็นความสุขใน การมีสติสัมปชัญญะ ความสุขในงานความสุขในการแสวงหาคุณค่าประโยชน์ให้กับชีวิตตนเองและผู้อื่นเสมอ ทีนี้เราต้องมีใจ นะถ้าไม่มีใจแล้วก็เรียกใจ ว่างจากใจ ว่างจากจิตแล้วว่าจิต คนที่ จิตว่างนี่ดี คนถ้าจิตไม่ว่างก็ไม่ดี แต่ จิตเนี่ยมันว่างสองอย่างหนึ่งว่างจาก รูป นามสองว่างจากนามรูป ถ้าว่างจากรูปนามก็เรียกว่า voice ถ้าว่างจากนามรูปเรียกว่า empty เพราะว่าถ้าว่างจากรูปขันธ์ รูปธาตุเรียกว่า void ว่างจาก นามรูปเรียกว่า empty คนละอย่าง ถ้าว่างจากรูปเรียกว่าอนัตตา ถ้าว่างจากนามเรียกว่านามรูปเรียกว่าสุญญตา empty คือสุญญตา void คืออนัตตา มันว่างคนละอย่าง ดังนั้นเราเมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็จะทำให้จิตเนี่ยว่างจากนามรูปแต่ไม่ว่างจากรูปขันธ์ รูปขันธ์มันจำเป็นต้องมี รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์รูปธาตุวิญญาณธาตุ มโนธาตุ มันก็ต้องมี ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็พยายามชำระจิต ให้ว่าง จากรูปจากนามรูป แต่ไม่ว่างจากสติสัมปชัญญะเต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ จิตที่ว่างจากนามรูป เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ แต่จิตที่ว่างจาก รูปนามเต็มไปด้วย ตัวโมหะตัวอนัตตา อันนี้คือหลักของมันเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนี่เราก็เพิ่มพูน สติสัมปชัญญะกระตุ้นตัวเองให้เจริญด้วยสติสัมปชัญญะเสมอเพื่อให้เราว่างแบบสุญญตา สุญญตาวิหาร สุญญตาวิโมกข์ สุญญตาวิมุตติ มีหลายคำ พ้นด้วยความว่าง แต่เราก็ยังมีธาตุมีขันธ์อยู่ มีธาตุมีรูปนี้อยู่เราจะว่างจากรูปไม่ได้เราตาย แต่ว่างจากรูปนามเรา หมดทุกข์แต่ไม่ตายเราเป็นอมตะ เราเป็นอมตะถ้าว่างจากนามรูป แต่ถ้าหากว่าจากรูปแล้วเราก็เป็น ตายนะเพราะฉะนั้นมันจะมีสองว่างด้วยกันเราจะว่างแบบไหน แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ รู้ความหมาย เราจึงเกิดความ ขวนขวายที่จะมีสติสัมปชัญญะเพื่อให้เกิดความว่างจากนามรูป แต่ถ้าเราไม่ขวนขวายที่จะมีสติสัมปชัญญะจิตใจของเราก็จะ ไม่ว่าง จากนามรูป ทุกข์ก็เกิดนะ เราทำความเพียรหรือปฏิบัติธรรมมานาน แต่ทำให้จิตให้ว่างจากนามรูปมาได้ก็ยังมีทุกข์อยู่ แต่ถ้าเราสามารถที่จะทำจิตให้ว่างจากนามรูปได้ นั่นก็ถือว่าเราได้ปฏิบัติแล้ว ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำความเพียรก็ตามถือว่าได้ปฏิบัติแล้วเพราะทำจิตให้ว่างจากนามรูป สามารถปฏิบัติได้ทุกหนทุกแห่ง ว่างได้ทุกหนทุกแห่งนะ ท่านก็ยังอยากจะให้พวกเราได้มีความเข้าใจกันอย่างนี้ จะได้ไม่หลงทาง เราก็ทำงานอย่างมีความสุขอยู่บ้านก็ทำงานอยู่วัดก็ทำงาน อยู่บ้านก็ประกอบอาชีพการงานก็มีความสุขเพราะจิตว่างจาก ความคิดการปรุงแต่งเสมอ แต่ไม่ว่างจากการงานไม่ว่างจากภาระหน้าที่ ไม่ว่างจากความรับผิดชอบ แต่ว่างจากความคิดปรุงแต่ง ความคิดปรุงแต่งกับความคิดที่เป็น สุญญตา ต่างกันอย่างไร ความคิดปรุงแต่งหมายถึงมีรูปเข้าไปปรุง แต่ว่าว่างแบบสุญญตานั้น มันมีสติสัมปชัญญะเข้าไปปรุง แต่ว่างจาก นามรูปแต่ไม่ว่างจากสติสัมปชัญญะนี่เขาเรียกว่าว่างแบบพุทธะ นะ ดังนั้นก็จึงอยากจะให้ เข้าใจให้ถูกต้องแล้วเราก็จะมีชีวิตที่ เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะและมีความสุขอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ พร้อมที่จะทำงานหนักก็ได้ทำงานเบาก็ได้ ทำงานทั้งวันแต่ว่ามีความสุขทั้งวัน แต่คนนั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆนั่ง นิ่งอยู่เฉยๆมีความสุข ทั้งวันแต่ความสุขนั้นไม่มีคุณค่าอะไรเพราะมันไม่มีงาน ที่ช่วยเหลือตนแล้วเองและผู้อื่นให้เกิดประโยชน์นะ อันนี้เราก็ ต้องศึกษา เมื่อศึกษาเข้าใจอย่างนี้แล้วนี่เราก็ทำให้ มีความ เข้มแข็งขึ้นนะ ร่างกายนี้เราก็ต้อง มันไม่ให้มันว่างจากสติสัมปชัญญะแต่ให้มันว่างจาก ทุกข์ให้ร่างกายนี้ว่างจากทุกข์ได้ มันทุกข์จากการปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวก็บำบัดแก้ไขมันไป ตามสติ แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วนี่ร่างกายก็จะไม่ทุกข์ร่างกายจิตใจก็ไม่ทุกข์ เพราะเราบำบัดมันเสมอ แต่ถ้าสติสัมปชัญญะเราอ่อนร่างกายก็ทุกข์จิตใจก็ทุกข์เพราะเราไม่รู้จักวิธีบำบัด นะ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมก็จึงทำให้เรา มีแต่ได้กับได้นะ คือได้ความสบายกายได้ความสบายใจ เรารู้อยู่จะทำให้ตัวเองสบายทำยังไง ได้งานด้วยสบายด้วยมันก็จะแสวงหา วิธีการของมันเรื่อยๆแหละ จนกระทั่งมันชำนิชำนาญ ก็ถือว่าเราได้ความสุขแล้วมีความสุขแล้ว มันก็ไม่ปรารถนาอะไรนะไม่ได้ปรารถนาร่ำรวยเงินทอง ถ้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ มีก็ดีไม่มีก็ดีคิดอย่างนั้น ก็ทำหน้าที่การงานไป ผลได้ ผลเสียมันเป็นเรื่องของสมมุติ แต่เราทำหน้าที่ของเราไปส่วนมันจะได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของมัน เราทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองแล้วก็มีความสุขทำงานก็มีความสุข ได้ก็มีความสุขไม่ได้ก็มีความสุขนะ ทุกอย่างก็จัดสรรของมันเองนะ นี่คือหลักที่เราจะต้องเข้าใจ ดังนั้นเองก็ใน วันนี้ก็มี งานอะไรไปตามหน้าที่ของเรานะ คนงานก็ทำงานไป เพื่อปรับปรุงเรื่องปัจจัยสี่นะที่อยู่อาศัยอาหารยารักษาโรค แล้วก็เครื่องนุ่งห่มต่างๆขนขวาย ทำหน้าที่ไปพอได้ปฏิบัติธรรม ทำอันนู้นบ้างอันนี้บ้าง แต่เราทำหน้าที่โน้นนี้ไปทำงานนั้นนี้ไปถ้าไม่มีการเจริญสติด้วยนี่มันก็เป็นงานที่ ไม่ได้คุณค่า เป็นงานที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ใช่มีค่าจ้างรางวัลดีแต่ว่าไม่เกิดประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้คุณค่าทางด้าน สติสัมปชัญญะ นะ ฉะนั้นเราทำไปทุกอย่างอย่างมีสติสัมปชัญญะและมีความสุขเท่านั้นงานจะหนักทั้งวันก็ไม่เป็นไร ทำได้ทั้งวัน จะเดินไปทำงานก็มีความสุขขณะทำงานก็มีความสุข ไม่มี ความเดือดร้อนร้อนใจอะไรต่างๆไม่ ไม่มี หวังผล และไม่เกี่ยงใครที่จะทำงานทำไปได้เรื่อยๆใครจะช่วยไม่ช่วยก็เป็นเรื่อง ธรรมดาเราก็ทำไปมีความสุขกับการทำอยู่แล้ว คนไหนมาช่วยก็เป็นบุญไป เขาก็ได้บุญไป เราเขาไม่มาช่วยเราก็ได้บุญไปนี่ มันก็ทำให้เราอยู่ได้ด้วยแรงบุญแรงกุศลแรงสติสัมปชัญญะ ก็ไม่เกิดความไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความ เอารัดเอาเปรียบไม่เกิดการกินแรงไม่เกิดการหวังผลประโยชน์ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆแต่ว่ามันมีความสุขแล้วเนี่ยผลประโยชน์ที่ตามมาเป็น ลาภยศสรรเสริญก็เป็นถือว่าผลพลอยได้ ไม่ใช่ผลพลอยเอาแต่คนส่วนใหญ่ทำงานคือได้เอาหวังแต่ผลพลอยเอาแต่ไม่เอาผลพลอยได้ เพราะฉะนั้นเอา ผลหลักของมันคือมีความสุขในงานนี่ได้แน่นอนเลยนะส่วนจะได้ค่าจ้างรางวัลเท่าไหร่หรือไม่ไม่สำคัญสำคัญว่ามีความสุขในการทำงานไหม แค่นั้นนะพอนะ แต่ว่าเมื่อเรามีความสุขในงานนะ อย่างอื่นมันก็ตามมาเองนะ ทรัพย์ สินสมบัติชื่อเสียงก็ตามมาเองเนี่ยถ้าแต่ถ้าเราไม่มีความสุขในการทำงานบางทีเราไม่ได้ก็มีนะทำงานแล้วก็ได้น้อยแล้วก็ทุกข์ ได้ ไม่ได้ก็ทุกข์หนักเข้าไปอีก ได้แล้วไม่มากอย่างที่เราพอใจก็ทุกข์ ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังก็ทุกข์ไม่ได้กำไรอย่างที่ต้องการก็ทุกข์ แต่ถ้าทำไปตามหน้าที่ทำให้หน้าที่ดีที่สุด <coughs> มันจะได้ก็เป็นเรื่องของมันไม่ได้ก็ทำไป ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองอันไหนที่มันจะ ให้เกิดได้ประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายทั้งเราก็ได้ประโยชน์ทั้งเขาก็ได้ประโยชน์ เพราะตามหลักของธรรมดาเนี่ยเมื่อเราทำ ประโยชน์ให้ใครเนี่ย ไม่มีที่เขาจะไม่เห็นประโยชน์ของเราเขาก็ต้องเห็นประโยชน์ของเราด้วย อันนั้นเราเป็นสิ่งผลพลอยได้ที่ตรงจะเห็นประโยชน์ของกันและกันนะ นั่นเองก็ขอให้เราทำ หน้าที่ของเราอย่าไปเกี่ยงว่ามันหนักมันเบามีความ ขวนขวายถือว่าเป็นการเพิ่มเติมบุญ ญาบารมีของตัวเอง ไม่ไม่ใช่ว่าพอใจแค่นี้สันโดษแค่นี้ มันไม่ได้ นะ เราก็ทำไป อันนั้นใน ช่วงเย็นนี้เราก็ปรารภธรรมให้กันฟังเพียงแค่นี้เพื่อจะได้ไปพักผ่อน ได้ทำ สมาธิปฏิบัติธรรมของเราต่อในที่นอนของเราเพื่อจะได้รับ ความสุขในการนอนได้มีความสงบใจได้หลับลึกได้สดชื่นเมื่อตื่นมาและพักผ่อนอย่าง มีสมาธินั่นเองนะ ไม่ เก็บเอากลางคืนมาฝันเอากลางวันมาคิดต่อ ให้หลับก็คือหลับ จะหลับหรือไม่หลับเป็นเรื่องของมันมีหน้าที่นอนเท่านั้นเองนะ เราก็ทำหน้าที่นอนให้สบาย นะเพราะนั้น มันก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ใน นะสมควรแก่เวลากราบพระพร้อมกัน